มของแม่ อันนั้นส้ม ส้มยักษ์ อันนั้นส้มยักษ์ อันนี้ส้มเล็ก ปาน น้ำปานลูก น้ำปาน หันหน้ามาหาแม่สิ น้ำส้ม อ่ะ หูกระดิก น้ำส้ม น้ำปาน เออ น้ำปาน เอ๊ะ ปากอลุ่มเจาะ เอ้ย ดู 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 น่ารักเชียว